วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ มกราก็ยาวนานกุมภาก็เลื่อนลางมีนาก็ยังเลื่อนลอย เมษาก็ร้อนรนพฤษภาก็ทุกข์ทนมิถุนาว่างเปล่าอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิด
ประทับใจตรงที่ว่า พูดง่ายพอสมควร นะไม่เกเรเท่าไหร่นัก ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้หญิง และส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงห้อง3/1ด้วย เพราะว่าเกเหลือเกิน พูดไม่ค่อยฟัง ไม่ค่อยอยู่กับที่กับทาง ก็นักเรียนรุ่นนี้ก็น่ารักพอสมควร ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คนบ้าเลย
ผมรักคุณ
รักคุณ ขอบคุณมากครับ
ทุกคน ขอนางแบบกว่านี้ นางแบบหนึ่งสอง ถ่ายบัวเหรอ ถ่ายเชฟ
ถ้ามันสูดเลือดแล้วจะเลือดออก ตั้งอย่างนี้
วิดีโอ จับจับ เรามาถ่ายเกลือ เดี๋ยวดิถ่ายเราต่อ ไม่ต้องไม่เอาแค่หนึ่งสองเรา
เพื่อนก็คือเพื่อน
ยังไม่ถ่ายเลย สวัสดีค่ะ ฉัน ชื่อโอ้สวยจังเลยว้าว ฉันสวยมากคนนี้คือเจ้าคู่จะฟังเพลงนี่นะจ๊ะ นั่นแหละค่ะ ว้าวฉันรักกันอ้าวฉันไม่รักเธอ โอ้ฉันสวย โอ้หมุนสักรอบอ้าวอ้อ อะไรนะ อะไรนะ ฝา
เร็วเร็วเร็วไม่จ่ายวะ
เดี๋ยว